สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่องของพีทอีกแล้วนะครับ พาชมรถกระบะมือสองสภาพสวยคัดเกรดนะฮะราคาย่อมเยา วันนี้เอา NISSAN NAVARA นะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ นะปี สองพันสิบหก นะโฉม ดี ยี่สิบสาม ปี สองพันสิบหก นะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะฮะ เป็นตัว สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะฮะตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับเป็นเครื่อง วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม ดี ยี่สิบสาม นะฮะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับราคาย่อมเยาวมากนะครับสำหรับคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก นะเป็น สี่ ประตูด้วยนะฮะเป็นกระบะ สี่ ประตูมีหลังคาแครี่บอย นะราคาก็เปิดไว้เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ถึง ห้าแสน ด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะผ่อนได้นานถึง เจ็ด ปีตัวนี้นะครับเรทผ่อนก็เริ่มต้นที่ เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปนะครับ ใครที่กำลังมองหารถนะครับไว้ใช้งานนะฮะเป็นรถมือสองเป็นรถกระบะเนี่ย นะฮะเอาไว้ใช้ในครอบครัวหรือว่าเอาไว้บรรทุกนะฮะอเนกประสงค์ได้เลยนะฮะตัวนี้ได้แคลิบอยนะนะครับ มีหลังคามาแล้วนะครับ นะ ส่วนเลขไมล์นะฮะวิ่งมาแล้ว หนึ่งแสน โลนะครับ หนึ่งแสน กับหลักพันนะนะครับ สภาพสวยนอกในเลยนะครับตัวนี้ใครสนใจรีบโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า เป็นสีขาวขาวนี่ก็เป็นขาวมุกนะนะฮะ เป็นตัวยกสูงนะรุ่นคาลิเบอร์นะครับ ถ้าเป็นคาลิเบอร์แล้วก็จะเป็นตัวสูงนะฮะ นิสสันเนี่ยนะครับเป็นรถที่ สามารถบรรทุกหนักเนี่ยนะฮะ บรรทุกหนักได้เยอะนะครับนะ บรรทุกหนักพิกัด เอ็น พี สามร้อย ก็เหมือนหมายถึงว่าพิกัด บรรทุกสามตันหรือประมาณนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ ที่เขานิยมเรียกว่า เอ็น พี สามร้อย นะครับ เป็นพิกัดบรรทุกนะฮะ โฉม ดี ยี่สิบสาม นะใครหาอยู่นะตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เครื่อง วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ ใหม่ก็ หนึ่งแสน กับหลักพันนะครับ หนึ่งแสนกับหลักพันสภาพ ภายนอกสวยมากนะครับสีเดิมนะสีเดิมโรงงานโครงสร้างเดิม นะ กันศาสตร์อะไรพวกนี้มีมานะครับฟิล์มอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดนะครับนะภายในเป็นเบาะหนังนะฮะจอ Android เรียกว่าจอจอ Android ป่ะจอตรงรุ่นแหละนะครับเป็นของ Kenwood ลูกค้านะครับ จอได้เป็น Kenwood นะนะฮะ ประตูเปิดได้กว้างนะครับประตูเปิดได้กว้างนะฮะ เบาะภายในได้เป็นสีดำประมาณนี้นะครับแอร์ด้านหลังก็มีสองช่อง นะฮะหลังคาก็สะอาดนะครับ นะ ภาษีประจำปีประมาณ สี่พัน นะครับ นะ สี่พัน กว่านะฮะ เป็นแคลิบอยนะฮะเข้ารูปแบบแบบนี้เลยนะฮะซีรีส์ห้านะครับใครสนใจนะครับ สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับ นะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด สี่แสน สี่แสนกว่านะครับ นะสี่ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้ในบ้านไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ อเนกประสงค์นะในส่วนของด้านหลังนี่ก็เป็น ออปชั่นกล้องนะครับไฟเบรกโน้นที่สามอันนี้กันชนนะฮะ เป็นตัว อี แอล นะฮะ อี แอล ก็เป็นตัวท็อป นะฮะคาลิเบอร์นะช่วงล่างดี firm นะครับนิสสันเนี่ยช่วงล่างเขาค่อนข้างจะจะนุ่มแหละนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนี่นะครับ เป็นของ Extreme นะ ของอะไรของ เอ แซด นะครับของ เอ แซด Tech นะ โช้คนะฮะแหนบใต้เพลานะครับลูกค้านะครับแหนบใต้เพลา ในส่วนของของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะเฟืองท้าย เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นะสภาพสวยๆพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะใครที่สนใจนะครับเป็นรถกระบะ นะรถกระบะสี่ประตู นะผมว่าราคาถูกนะปี สองพันสิบหก นะตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก ราคาไม่ถึง ห้าแสน สภาพกิ๊บๆแบบนี้นะครับ นะบางทีรถไว้ใช้งานเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงอะไรมากนะครับเอาไว้ใช้งานดูสภาพนะดูออปชั่นให้มันตอบโจทย์ นะครับ ซื้อไว้ใช้งานก็ เน้นในเรื่องของ คุณภาพนะฮะ ราคา ออปชั่นต่างๆให้มันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็น่าจะโอเคนะฮะ โครงสร้างสวยนะตัวนี้นะครับโครงสร้าง เดิมมากนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะรับประกัน นะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะรวมไปถึง ดูแลให้นะฮะทุกระบบนะ ตัวนี้วารันตีทางร้านให้ สาม เดือนเต็มเลยนะครับมีอะไร เข้ามาแบตหมดแบตเสื่อม นะ เข้ามาได้นะครับดูแลให้หมดนะไม่มีค่าใช้จ่าย กุญแจก็ประมาณนี้นะครับ นะกุญแจประมาณนี้ นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมี cruise control นะฮะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเปิดฝาถังจะอยู่ตรงนี้นะนะครับเลยไป trip นะ trip reset นะก็เลขใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นความสว่างของหน้าปัดหน้าจอ นะฮะ ส่วนปุ่มนี้ติดมาน่าจะเป็นไฟในเก๋งไฟในอ่า แคลิบอยนะครับ นะส่วนนี้ก็จะเป็นพับกระจกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับกระจกไฟฟ้าทั้งสองบานนะฮะทั้งสี่บานเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะ center lock ล็อกกระจก นะพวกนี้นะครับจะเป็นหนังหมดเลยนะหุ้มหนังหมดเลย soft หนังหมด นะครับ เบาะอันนี้ผมชอบนะนะครับ เบาะคนขับ อันนี้ปรับมือนะฮะทันใจดีแล้วก็ทนด้วยนะฮะไม่จุกจิก นะ ไม่จุกจิกนะครับในส่วนของ ด้านบนเนี่ยนะครับ มีช่อง power outlet ให้หนึ่งช่องนะอันนี้สะดวกมากสำหรับใครที่ ชาร์จแบตนะจะวางไว้ตรงนี้ก็ไม่ลื่นไม่ไหลนะฮะหรือว่าจะติดกล้องเพิ่มก็ เดินสายง่ายนะครับไกล นะครับ ก็ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ ออกแบบได้ดีได้ ได้ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานนะครับ อาจจะไม่ดูหรูหราสวยงามมากนะฮะแต่ก็ ผมว่ามัน มันเพียงพอต่อการใช้งานแหละนะครับสำหรับนิสสันนะ นะครับ นะ นิสสันเนี่ยรถเนี่ยคุณภาพดีนะครับคุณภาพก็ดีนะฮะรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ ในเรื่องของ คุณภาพของรถนะฮะก็ดีนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการตลาดเนี่ยนะครับ สู้แบรนด์อื่นไม่ค่อยได้นะ นะครับแต่ว่าคนที่เอาไว้ใช้งานหรือว่าคนที่ ชอบในเรื่องของราคาถูกเนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับนิสสันไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้านะ นะครับแผ่นเพจเขาอยู่ตรงนี้นะลูกค้านะครับ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ เวลาใครหารถมือสองนะจุดที่ต้องดูนะครับ จุดที่ต้องดู นะครับอ่ะ ตัวนี้เขาติดกันแมลงมาให้นะครับให้มัน มีความดุดันขึ้นอ้าวหนักพอสมควรอยู่ นะฮะ อ่าให้ดูฝากระโปรงนะครับ อันนี้ฝาเดิมๆเขานะฮะ ฝาเดิมๆเขาจะมีติ๊กเกอร์ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็มกตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะ แล้วก็ดูในส่วนของน็อตเนี่ยไม่เคยเปิดไม่เคยไขนะฮะ นะเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า นะ วี จี เอส Turbo นะครับ ก็เป็นโบ รุ่นใหม่นะครับอัตราเร่งดี นะครับแรงต้นแรงปลายก็ถือว่าโอเคนะครับ นะอัตราการสิ้นเปลืองนะนะครับก็ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับ นะสบายๆ ใครสนใจนะครับคันนี้นะปี สองพันสิบหก นะฮะ ปี สองพันสิบหก จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ นะซื้อสดไม่ถึง ห้าแสน นะครับอ่ะ ใครมี budget นะครับ นะอยู่ประมาณ ห้าแสน โจทย์ก็คืออยากได้ สี่ ประตูปีใหม่ขึ้นมาหน่อยปีใหม่หน่อยก็ถือว่าปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบหก เนี่ยผมถือว่าเป็นปีใหม่เลย นะครับออปชั่นได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับโครงสร้างเดิมเป็นรถ เป็นรถเดิมๆเลยนะฮะเป็นรถเดิมๆสวยๆเลยโครงสร้างหลักดีๆเลยเนี่ยก็ ถือว่า Nissan Navara นี่ตอบโจทย์นะครับ ศูนย์บริการก็มีอะไหล่หาง่ายแล้วก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายก็ลองเข้ามา ดูนะครับตัวนี้นะถือว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็ฝากกันไว้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบสี่ นะมีนบุรีกรุงเทพนะครับสำหรับลูกค้า ท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูหน้าร้านจริงนะฮะ ก็สามารถเข้าเดินทางเข้ามาดูได้นะครับ สนใจเพิ่มเติมก็โทรสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีให้บริการสำหรับช่องของพีทนะครับพาชมรถยนต์มือสองพาเลือกซื้อพาดูรถกระบะนะฮะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์การจัดไฟแนนซ์นะครับรับซื้อรับเทิร์นเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ